คุณผู้ชมคะ ปล่อยน้องเป็ดออกมาเล่นน้ำแล้วค่ะ เขาก็เล่นน้ำขึ้นแล้ว ต้องเบาๆ กลัวเขาตกใจ เขาลงมาเล่นน้ำแล้วเขาก็สางขนของเขาเนาะ เขาว่าเป็ดอีเหลียงปากชมพูตีนชมพู แต่อันนี้ปากเหลืองตีนเหลือง มาคอยลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นเป็ดอะไร เหยียบกันค่ะ ตัวใหญ่เหยียบตัวเล็กตายไป2ตัว มอมอลอกอาเล็กเปื้อนเนาะ สัญชาตญาณของเป็ดเขาก็เล่นน้ำอยู่แล้วแหละ เล่นน้ำขึ้นมาก็ล้างทำความสะอาดตัวเองสางขน เมื่อวานนี้ไปซื้ออาหารมาให้เขา เขาบอกว่า ให้ อาหารหมู โครงสร้างเป็ดจะดี เจ้าของร้านเขาแนะนำอย่างนั้นก็เลยเอามา1ลูก แต่ก็ยังไม่ให้กินหรอกเพิ่งซื้อมาเมื่อวานก็ จะเอาให้กินไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ อาบน้ำสางขนตากแดด สัญชาตญาณของเป็ดเนาะ ผึ่งขน เราเลี้ยงเป็ดอยู่เป็นเดือนสงสาร เหยียบกันตายไป2ตัวค่ะ นะเขากลัวเขาก็จะวิ่ง กลัวเขาจะวิ่งเข้าคอกนะได้ยินเสียง นกกา ได้ยินเสียงเขาก็เข้าคอก ถ้าเราอยู่ก็ปล่อยลงค่ะ ถ้าเราไม่อยู่นี่ก็ไม่ปล่อยลง เอาเข้าคอก กลัวหมา กลัวหมามากัด กัดก็สงสารเขาเนาะ แล้วก็เสียดายเป็ดด้วย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะไปเป็นเป็ดอะไรกันแน่ ปากเหลือง ตีนเหลือง เป็ดอะไรก็ช่างเถอะค่ะ แต่เราถ้า มันไม่ตรงปกเนาะ ตรงที่เราสั่งซื้อมา เราก็เสียใจค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เป็นเป็ดอะไรก็เราก็เลี้ยงต่อไป จะขยายพันธุ์ให้เยอะกว่านี้ค่ะ ขยายให้มันได้กว่านี้ เป็นตัวเมียเราจะขยายเอาเป็นตัวเมียให้มันได้สัก100ตัว เอาไว้ขายไข่ค่ะ ขายไข่กินไข่นี่แหละ เป็นเป็ดอะไรก็จะเลี้ยงต่อไปค่ะ เขาคงมีความสุขค่ะนะ สางขน ได้รับไอเดดผึ่งเดด ฝนก็เริ่มซาแล้วค่ะ ไม่ตกละ ไม่ตก วันสองวัน มีแดดมีอะไร ออกมาแล้วค่ะ เช้ามาก็หนาวหนาวเย็นเย็นค่ะ ก็พามาอัปเดตเป็ดเนาะ น้องเป็ด ตัวนั้นมอมมอม เดี๋ยวอาบน้ำทุกวันก็เดี๋ยวก็จะขาวค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ